เหมือนโฆษณาตอนดึกเลยอะเสียงหล่อน
ไม่ใช่คือมันเสียงหลอกไง
เคยดูมันออกกำลังกายมันโฆษณาพูดแบบนี้เลย
ไม่ใช่อันนั้นมันตอนตี 5
อ๋อ
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อคืนเหรอ
จ้า
ไอ้ชั่วร้าย
คุณลองพูดดูสิคะ
ยังไง
ลิ้นค่ะลิ้นคุณต้องกระดกลิ้นนิดนึง
ผมต้องยอมเขาเอาลิ้น
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กินจ้า
คิดยอ
จ๋า
ไปทานข้าวกันเปล่า
ไปทานข้าวกันบ้าง
ไม่ได้ ไปทานข้าวกันเปล่า
ไปทานข้าวกันบ้าง
เหมือนลุงแก่มากเรา
โอ้ย
ไม่ได้
พูดงั้นไม่ได้นะ
มึงให้กูทำเสียงเงี้ย
น่ารักไงน่ารักไง
มึงน่ารักอะไรเขาบอกแก
โอ้ท่านลุงแก่ที่นั่นปู่แล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเป็นปู่ไม่ได้
ไปเจอไปความควรไป
จ้า
ทานข้าวกันมา
ไปทานข้าวกันบ้าง
ได้ค่ะ
ไปกันไลไม่ต้องกลัวอด
ไปกันไลไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักเอ็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักเอ็นฟาดฟักผัด
เช้าว่ากับพักกินฟาดฟัด
จะไปฝักฟัดทำไมนู้
มันคืออะไรอะคะ
อยากไป
เพิ่งเอา
อะไรอะกินอะไรอะ
ถ้าเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
จะดีเหรอคะ
เดี๋ยวลายล้างให้
เดี๋ยวลายล้างให้
ลาย
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
มึงให้เขากินชามซุปเปอร์แวร์เถอะ
นี่แหละชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำขาวชามขาวคว่ำค่ำ
จะไปคำขาวไหม
เขาตรงไหนอะ
ไปหาอาดีกว่า
ไปหาอาดีกว่า
อ๋อค่ะ
อาสะสมของเก่า
อาสะสมของเก่า
อาสะสมหีบ
อาสะสมหีบ
ค่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบหีบ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
โอ้โหเสียหีบแน่
ไม่เสีย หีบหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบ
ยกหีบหนี
ยกหีบ หีบหีบ
หนีหนี
หีบหนี
อ่า
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบหีบ
หนีบ
อะไรมึงไม่ได้
หนีบหนี
หนีบ
อะไรคะ
หนีบ
หนีหาย
หนีบหนีบ
มึงหลบมาตรงนี้
ทำไมคะ
เขาเห็นหีบมึง เขาเลยเพี้ยนมึงหลบ
หนีบหนีหาย
หนีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เห็นหนีหีบหนีบหีบ
หนีบหนี
หนีบ
หนี
หนี
กันมากมาย
กันมากมาย
เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
เห็นหนีบหายหลายหีบหนีบหายเอ่ย
โอเคโอเคพอได้พอได้ ไปทานสตรอเบอรี่ไหมครับ
โอ้มึงก็ใจป๋าเหลือเกินเลี้ยงหลายอย่างยัง
เรารวยไง
ไปทานสตรอเบอรี่ไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มีท่าเต้น
อันนี้มีท่าเต้น
ไปทานสตรอเบอรี่มีท่าเต้นด้วย
ครับผม
ครับผม
อะไรคะ
ดูนะ
ฮะ
สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆว่าใจกันเลยมาว่าใจกันเลยมา ไป
พี่
ฮะ
ขอหนูสักเม็ดนึงหนูช่วย คอหนูแห้งมากเลย
ยืนห่างๆหน่อยเดี๋ยวเม็ดสตรอเบอรี่จะไปเข้าร่องฟันคุณ อีกรอบ
มองขนาดนี้ยังให้ทำอีก
ทำที่
ตลอดเลย
สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆว่าใจกันเลยมาว่าใจกันเลยมา จบจังหวะพอดี
ได้สักเม็ดหรือยัง
นี่ชอบแกล้งจริงนะ
ใครอยากฟังน้องเอสขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้
ไป หางานได้แล้ว
มึงเป็นโรคจิตปะเนี่ย
ไม่ได้โรคจิตแม่เขาอยากดูถ้าโรคจิตก็โรคจิตทั้งลานวัดเนี่ยนะ
ถ้าทำแล้วจะได้เขาเป็นแฟนใช่ไหม
ได้ที่เขาชอบคุณอยากดูไหมครับ
ยังไม่เคยพูดเลย
เฮ้ย นี่
ปาก
เขามาสตรอเบอรี่แล้วมึงเอาหีบหลบ
ช่วยร้องหน่อยเราจำไม่ได้แต่เต้นนะ
ครับผม
อ่ะ5 4 3 2 สตอ
สตรอ เบอรี่โอเล่เม็ดใหม่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆว่าใจกันเลยมาว่าใจ
เฮ้ย
โอ้
ทำไม
เกินครูเก่งเกินครู
มานี่เลย
เก่งเกิน